คุณเคยประสบปัญหาในการออกไปท่องเที่ยวคนเดียวแล้วคนรอบตัวคุณไม่เข้าใจหรือเปล่า หลายคนที่เป็นคนนอกในเรื่องนี้อาจจะมองว่าแบบการท่องเที่ยวคนเดียวยังเป็นเรื่องแปลกอยู่นะ แต่จริงๆถ้าได้ลองเข้ามาอยู่ในโลกของการท่องเที่ยวคนเดียวแล้วคุณจะพบว่ามันมีอีกหลายๆคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวคนเดียวเหมือนเหมือนคุณ ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับผมผมคิดว่ามันดูโรแมนติกดีนะในการออกไปท่องเที่ยวคนเดียวในบางเวลาที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยอันนี้เราจะลองออกไป ค้นพบค้นหา ในหลายๆอย่างที่เรายังไม่เคยได้สัมผัสในในชีวิตของเราสักครั้งหนึ่งและแน่นอนการท่องเที่ยวคนเดียวมันก็จะให้อะไรที่แตกต่างจากการท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะอยู่แล้ว มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในโรงเรียนใหม่ในวันเปิดเทอมวันแรก มันทั้งสุขแล้วก็ทั้งประหม่าไม่ว่าจะเป็นกี่ครั้งที่เรานึกย้อนกลับไปในในวันนั้นมันก็ เป็นก้าวสั้นๆที่เราก้าวออกมาจากกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เราเคยอยู่ ในความเคยชินคำว่าเหงาจึงต้องมาเที่ยวคนเดียวผมว่ามันไม่น่าใช่สิ่งที่ถูกแล้วก็ไม่น่าใช่สิ่งที่ผิดด้วย แต่สิ่งที่ผมได้รับจากการท่องเที่ยวคนเดียวนั่นคือความรู้สึก กระตือรือร้นทุกครั้งที่ออกเดินทางในแต่ละทริปมากกว่า คุณเริ่มต้นด้วยความเหงาในการเริ่มต้นเดินทาง สิ่งที่คุณจะได้กลับมามันก็คือความเหงาอันเก่าของคุณนั่นแหละ คุณอาจจะหลบภัยในการ ไปท่องเที่ยวเพื่อปิดความเหงาของคุณแต่มันไม่ได้หมายความว่าการท่องเที่ยวคนเดียวมันจะมารักษา ความเหงาอะไรของของเราได้อย่างถาวร ซึ่งฉะนั้นการท่องเที่ยวคนเดียวผมคิดว่ามัน มันเป็นคนละเรื่องกับความเหงา มันเป็น มันเป็นเสน่ห์มันเป็นการ ท่องเที่ยวเพื่อเรียนรู้เพื่อความ สุขในชีวิต การท่องเที่ยวคนเดียวในมุมมองของผมผมมักจะอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก่อนเสมอ และนั่นมันก็เป็นสิ่งที่หาได้ไม่ยากจากการท่องเที่ยวคนเดียวเพราะว่าสิ่งที่คุณยังไม่รู้จักในโลกใบนี้ยังมีอีกมาก ให้เดินทางไปสัมผัส และในข้างกายของคุณก็มีเพียงเป้ใบเดียวที่ไม่ได้ช่วยในการตัดสินใจของคุณสักเท่าไหร่ และนั่นคือความสนุกของการท่องเที่ยวคนเดียวการนับหนึ่งถึงสิบด้วยตัวเองในทุกๆวัน และออกจาก safe zone ของตัวเองเพื่อมาเจอกับโลกในวันที่คุณเปิดใจกับผู้คนเป็นพิเศษ และในวันนั้นก็เป็นวันที่ผู้คนจะเปิดใจกับคุณเป็นพิเศษเหมือนกัน ฉะนั้นสำหรับผมการเดินทางมันเป็นทั้งเรื่องสวยงามและก็เรื่องน่าเศร้าไปพร้อมๆกัน เพราะการเดินทางจะให้เราสัมผัสกับเวลาที่ดีของผู้คนความงดงามการลาจากไปพร้อมๆกันมันทำให้เราเห็นคุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ ว่าเราควรจะไปทางไหนในเวลาที่เราเหลืออยู่ สุดท้ายไม่ว่าคุณจะชอบการท่องเที่ยวคนเดียวหรือว่าจะเป็นการเดินทางแบบหมู่คณะ การเดินทางก็จะให้อะไรกับเราได้เสมอ แต่การจะรู้จักตัวเองสักครั้งในวันที่เดียวดายนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชีวิตของคนเราควรจะได้ลองสัมผัสสักครั้ง ครับ